สวัสดียามเช้าครับ เช้านี้ผมอยู่ที่วัดมเหยงนะครับ หลังจากใส่บาตรเสร็จก็ถ่ายเก็บบรรยากาศคลิปวิดีโอมาให้เพื่อนๆทุกคนได้ชมกันนะครับ เช้านี้อากาศดีครับ ท้องฟ้าแจ่มใสก็ อากาศกำลังดีครับ สวยงามมากนะครับ ก็อยากเชิญชวนทุกท่าน เอ่อ มาเที่ยวมาทำบุญไหว้พระ ที่วัดมเหยงนะครับ ช่วงเช้าๆก็ ผมจะมาใส่บาตรตรงนี้เป็นประจำนะครับ ก็วันนี้ใส่บาตรเรียบร้อยแล้วก็เลยถือโอกาสถ่ายคลิปวิดีโอมาให้เพื่อนๆทุกคนได้ชมกันนะครับ บรรยากาศที่วัดร่มรื่นมากครับ ต้นไม้เยอะมาก อากาศดีสดชื่นเลยครับ เช้านี้ท้องฟ้าแจ่มใสครับ มีลมเย็นๆพัดกำลังสบายๆครับ ถือว่าอากาศดีมากในเช้านี้ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ